สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจีระพรการช่างครับ วันนี้ก็จะพามาชมรถอัดฟางอีกเช่นเคยครับผม เดี๋ยวพามาชมบัลลังก์ครับ ก็ตอนนี้คืบหน้าไปได้ประมาณ 70% แล้วนะครับ ชุดบัลลังก์ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม คันเกียร์ บัลลังก์คันเกียร์เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ จะเป็นแยกขึ้นคอต่างหาก แล้วก็ขึ้นตู้ต่างหากนะครับ นี่ครับ เหมือนรถเกี่ยวครับผม ก็เกียร์โลเกียร์ไฮยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ พามาชมงานครับผม ก็เพิ่งเลิกงานครับ ระหว่างทำงานก็ไม่มีเวลาถ่ายให้ชมครับ เหล็กหนาๆ ครับ ขาล่มก็เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับ นั่งด้านข้างนะ เสาคอ ชุดคอก็เสร็จเรียบร้อยครับ อีกประมาณ 5 วันครับ น่าจะวิ่งได้ครับผม สนใจก็เข้ามาชมตัวจริงได้ครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ